วิธีขยายพันธุ์กล้วยโดยการผ่าหน่อ การขยายพันธุ์กล้วยด้วยการผ่าหน่อ เป็นการแยกเอาหน่อกล้วย หรือต้นกล้วยที่เรียกว่าต้นสาว ซึ่งจะมีอายุประมาณ 4 เดือนขึ้นไป มาขยายพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวน และเจริญเติบโตเร็วกว่าการขยายพันธุ์แบบเนื้อเยื่อ วิธีนี้จะช่วยให้เราประหยัดในการซื้อหน่อกล้วย และลดโรคหนอนกอที่มากับต้นกล้วยได้ด้วย การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ 1. หน่อกล้วย หรือต้นสาว อายุ 4 เดือนขึ้นไป หรือกล้วยที่ตัดเครือแล้วยิ่งดี 2. มีดอิโต้ใหญ่ 1 ด้าม เล็ก 1 ด้าม 3. เขียง 4. กะละมัง 5. น้ำสะอาด 6. กระดาษ 7. กระบะเพาะกล้า หรือตะกร้าสี่เหลี่ยม 8. ขี้เลื่อย แกลบดิบ แกลบเผา 9. ถุงเพาะชำ ขนาด 4 คูณ 8 นิ้ว ขั้นตอนการทำ 1. นำหน่อกล้วยอายุประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไป มาตัดลำต้น ตัดรากให้หมด สังเกตตาของหน่อกล้วย ที่มีลักษณะเป็นปุ่มที่พร้อมจะเจริญเติบโต 2. ใช้มีดผ่ากลางเหง้าเป็นแนวนอน แบ่งเป็น2ส่วน และผ่าแต่ละส่วนแบ่งเป็น 3-4 ส่วน แล้วแต่ขนาดของหน่อกล้วย หน่อขนาดใหญ่สามารถผ่าได้ถึง 8 ชิ้น พยายามตัดเป็นชิ้นให้พอดี ระวังอย่าให้โดนตาหน่อ 3. ตกแต่งให้ได้รูป แล้วนำไปล้างน้ำทำความสะอาด 4. เตรียมกระบะบ่มเพาะ แล้วใช้กระดาษรองก้นถาด เพื่อป้องกันน้ำและวัสดุที่ใช้เพาะไหล นำขี้เลื่อย แกลบดิบ แกลบเผา ผสมในอัตราส่วน 1:1:1 ไม่ใช้ดิน โรยลงในกระบะเพาะให้เสมอกัน 5. วางหน่อกล้วยลง โดยคว่ำส่วนเนื้อลง จัดเรียงให้พอดีห่างกันสักนิด ระวังอย่าให้ทับเกยกัน เพราะจะเน่า ใช้ส่วนผสมเดิม กลบทับชั้นด้านบนอีกครั้ง เกลี่ยจนทั่ว 6. รดน้ำพอให้ชุ่มชื้น อย่าให้แห้งหรือแฉะจนเกินไป เป็นระยะเวลา 1 เดือน จากนั้นจะเห็นกล้วยเริ่มแทงหน่อออกมา 7. เมื่อหน่อกล้วยแทงหน่อ มีใบ 1-2 ใบแล้ว จึงนำมาลงในถุงเพาะชำขนาด 4 คูณ 8 นิ้ว หากกล้วยมี2หน่อ ให้ตัดแยกและแบ่งถุงเพาะชำ ในถุงนั้นให้เอาหน้าดินเข้ามาเพิ่ม เพราะจะมีปุ๋ยในดิน จากนั้นเลี้ยงหน่อกล้วยต่ออีกเป็นเวลา1 เดือน จึงเป็นต้นพร้อมปลูก หวังว่าแนวทางการขยายพันธุ์กล้วยด้วยการผ่าหน่อจะสามารถนำให้ท่านเอาไปต่อยอด เสริมสร้างรายได้ หรือขยายพันธุ์กล้วยเพิ่มได้นะครับ ขาดตกบกพร่องไป กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ